นี่ก็คือไอ้ดอกเฮาค่ะพี่น้อง ดอกฟันสิงโตค่ะ ที่งามค่ะ เฮ็ดอัวรัวอยู่พี่น้อง เฮ้ย หนูขาวก็จะเตรียมใส่ผักเลยค่ะพี่น้องที่นี่ หอมน้ำยานางพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเจอกันกับหนูขาวอยู่ในครัวค่ะพี่น้อง ที่เฮานัดกันไว้เนาะว่าจะแกงขี้เหล็กค่ะพี่น้อง แกงต้นฟันสิงโตค่ะ หนูขาวก็หั่นดอกฟันสิงโตกับต้นฟันสิงโต แล้วก็แช่ไว้ประมาณจักครึ่งชั่วโมงค่ะพี่น้อง เพราะว่ายางเพิ่นมีเนาะ หนูขาวก็เลยแช่ยางเพิ่นออกค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ อยู่ข้างหลังเฮาเห็นบ่นั่นนะ <laughs> เนื้อค่ะพี่น้อง เนื้อเป็นเนื้อหมูติดมันค่ะ บ่มีหมูสามชั้นค่ะพี่น้อง หนูขาวก็เลยใส่หมูติดมันเนาะ ส่วนกากหมูแคบหมูหนูขาวก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจั่งใดเฮาก็มาเบิ่งนำกันเนาะว่าวิธีการ เดี๋ยวจั่งใดเฮาก็มาเบิ่งนำกันเนาะ วิธีการแกงขี้เหล็กของหนูขาวค่ะ แกงฟันสิงโต แกงลาวๆค่ะพี่น้อง หนูขาวมักแกงลาวค่ะพี่น้อง เพราะว่าหนูขาวมักกินอาหารอีสานเนาะ จั่งใดเฮาก็มาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้อง เฮาก็จะคั่วเนื้อก่อนเนาะ คั่วเนื้อติดมันก่อนค่ะ ตอนนี้หนูขาวก็เริ่มคั่วค่ะ บ่มีหมูสามชั้น หนูขาวก็จะใส่น้ำมันพืชจักหน่อยค่ะพี่น้อง เฮาก็จะคั่วค่ะ หลังจากนั้นหนูขาวก็จะใส่พริกโดดค่ะพี่น้อง พริกโดด อันนี้เป็นบักพริกแห้งเนาะ บักพริกแห้งตำใส่กระเทียมค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นใบมะกรูดค่ะ อันนี้ก็หัวหอมค่ะพี่น้อง ใส่รวมกันไปเลยค่ะ ทิ้งไว้จักคราวค่ะ หนูขาวก็จะเริ่มใส่น้ำค่ะพี่น้อง ใส่น้ำ ตอนนี้น้ำเฮาก็เริ่มเดือดแล้วเนาะ หนูขาวก็จะใส่แคบหมูค่ะพี่น้อง แคบหมูที่หนูขาวเตรียมไว้เนาะ จะใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่แคบหมูลงไป อันนี้ก็คือผงยานางค่ะ หนูขาวก็จะใส่ไปนำกันค่ะ ผงน้ำยานางเนาะ หนูขาวก็จะโรยไปเลยค่ะ Nookao ก็จะใส่น้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง น้ำปลาร้าเจ๊ก นัวๆจักหน่อยค่ะ แล้วก็จะเอาผงชูรสค่ะ ใส่ผงชูรสนัวๆ ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ ประมาณนี้ค่ะ Nookao ใส่ แล้ว Nookao ก็จะตัดด้วยน้ำตาลค่ะพี่น้อง ประมาณจัก 2 ช้อนน้อยเนาะ เพราะว่าไอ้ต้นฟันสิงโตเฮาขมค่ะพี่น้อง เฮาก็จะเอาน้ำตาลตัดจักหน่อย เดือดแล้วค่ะพี่น้อง เดือดแล้วพี่น้อง เดือดแล้ว เฮารอถ่าซิมรสเลยค่ะ อันนี้ค่ะ Nookao ก็จะหยอดน้ำปลาใส่ น้ำปลาเฮาก็จะใกล้เบิดขวดแล้วล่ะค่ะ หยอดน้ำปลาใส่เนาะ หอม หอมห่วยๆเลยพี่น้องเอ้ย หอมน้ำยานาง หอมค่ะ หอม หอมใบบักกูดพร้อม นี่นะพี่น้อง นัวป่ะนี่ ตอนนี้ก็เดือดได้เต็มที่แล้วค่ะ เดี๋ยวจักคราวหนึ่ง เฮาซิมรสแล้วได้โอเคเบิดแล้ว เฮาก็จะรอแคบหมูเปื่อยจักหน่อยเนาะ หลังจากนั้น Nookao ก็จะเอาไอ้ดอกฟันสิงโตใส่กับต้นฟันสิงโตค่ะพี่น้อง ที่เฮาเตรียมการไว้เนาะ นี่ก็คือไอ้ดอกเฮาค่ะพี่น้อง ดอกฟันสิงโตค่ะ ที่ Nookao หั่นไว้ Nookao จะใส่หลายเติบค่ะพี่น้อง เพราะว่าปีที่แล้ว Nookao แกงเนาะ เพิ่นยุบค่ะ Nookao ก็เลยใส่หลายๆเติบนี่ พุ้นนะ งามคัก เฮ็ดอัวรัวอยู่พี่น้อง เฮ้ย พุ้นนะ มีแต่ดอกงามๆ เป็นตาหวานคักเวลาเฮากินเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาถ่ามาใส่นำกันเลยค่ะ ซิมรสจักคราวกันพี่น้อง แซ่บ แซ่บแซ่บ เดี๋ยวปลาแดกใส่จักหน่อยกัน เดี๋ยวน้ำปลาแดกใส่ น้ำมันสิพอบ่นี่ นัวอย่างคักเลยพี่น้องเอ้ย หามากินนำกันเด้อนี่ มึงแคบหมูเฮาเริ่มเปื่อยแล้วนี่ เฮ็ดหม้อใหญ่จักหน่อยค่ะ เพราะว่า Nookao ก็ว่าจะเอาไว้ถ่านั่งกินเล่นนำค่ะพี่น้อง บ่กินนำข้าว ว่าจะซดกินเล่นค่ะ รอให้เพิ่นเดือดจักหน่อยเฮาก็จะเอาต้นฟันสิงโตใส่เลยทีนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นไอ้ผักชะอมเฮาค่ะพี่น้องผักขาแช่แข็ง Nookao ค่ะ Nookao ลวกจักหน่อยนึงแล้วก็หั่นเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็เอาไปแช่แข็งไว้ค่ะพี่น้อง Nookao ก็เลยเอาออกมาค่ะ เพราะว่า Nookao จะเอาใส่แทนไอ้ผักแมงลักค่ะพี่น้องเพราะว่าผักแมงลักเฮาทันได้มีใบเนาะ Nookao ก็จะเตรียมใส่ผักเลยค่ะพี่น้องที่นี่ มักดอกค่ะ เอาดอกก่อนค่ะ จะได้เฮาจังมึงก่อนว่าเฮาจะได้ใส่ใบบ่คิดว่าจะได้ใส่อยู่ดอก ขมอำลำดีๆค่ะพี่น้อง Nookao เอาน้ำตาลค่ะเอาน้ำตาลตัดจักหน่อยเนาะจะได้บ่ขมหลายค่ะพี่น้องสำหรับ Nookao เนาะเฮ็ดหนูกินแบบลาวๆเฮ็ดน้ำพอเจาะแซ่บค่ะพี่น้องเอ้ยเวลาเฮากินก็จะคล้ายๆแกงขี้เหล็กบ้านเฮาเลยค่ะพี่น้องปีกายนี่ Nookao เฮ็ดหม้อบักใหญ่นึงปีนี้เฮ็ดใหญ่กว่าเก่าอีกสดกินข้าวเดียวกับเบิดตอน Nookao นี่ส่วนนี้ใบเฮาก็ใส่เลยค่ะพี่น้องใส่เลยใส่นำกันเลยอ่อนเนี่ยหม้อใหญ่นึงพี่น้องรอให้เพิ่นยุบก่อนสะใจบ่บัดนี้น้ำนัวๆใส่น้ำปลาแดกใส่น้ำนัวๆหอมห่วยๆบัดนึงโอ้ยคิดฮอดบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเริ่มยุบแล้วก็จะได้เห็นแต่เนื้อเด้ทีนี้ เดือดแล้วค่ะพี่น้องที่นี่ ได้ที่แล้วค่ะ จะบ่ต้มโดนค่ะพี่น้อง นะเห็นบ่ น้ำเห็ดโอเจาะอยู่นะเห็นบ่ ยุบแล้ว ถามมากินนำกันนะพี่น้องเด้อ หอมห่วยๆเลยนี่ Nookao ก็จะเริ่มใส่ไอ้ ผักชะอมเฮาค่ะบัดนี้ ใส่ผักชะอมเฮาเลยค่ะ แทนต้นแมงลักเฮา เสร็จแล้วค่ะพี่น้องเสร็จแล้วมากินนำกันเด้อทีนี้ Nookao กาจะพาพี่น้องมานั่งกินจักวางจักข้าวเนาะเดี๋ยวคลิปเฮายาวค่ะ น่ากินค่ะพี่น้องเอ้ย เป็นยาระบายอย่างดีเลยนี่พี่น้อง นี่นะแคบหมูเฮาเพิ่นเปีย แคบหมู Nookao ไว้ทอดค่ะพี่น้องเพิ่นบ่ฟู Nookao ก็เลยเก็บไว้ท่าใส่แกง ฟันสิงโตเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วบัดนี้เสร็จแล้วพี่น้องเสร็จแล้วมากินนำกันนะจ้า เสร็จแล้วค่ะ หอมน้ำยานางพี่น้องเอ้ย หอมน้ำยานางหอมไอ้ ผักขาเฮา สดร้อนๆบัดนี้ น้ำนัวๆ เห็นบ่ผักเพิ่นยุบอ่ะ มากินนำกันเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อ ทนหมดทุกคนเด้อบัดนี้ FC Nookao มาบัดนี้ผักป่าเฮาผักฟรี